สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ
เช้าวันศุกร์จ้า
ทำอาหารหน่อไม้
หลังจากที่เราไม่ได้มาหลายมื้อแล้ว มาชุมแรกลุยเลย เจอแหนงจ้ะ เขามาก็เจอเลยสับลาบอยู่ สับลาบคือเรียงรายหรือเยอะ นี่แหนงพอดีเลย ขนาดสติ๊กหักมาหนึ่งแหนง นี่ ช่ำนี่ นั่นแหละบอกเคนตายนั่นแหละ เสียงหักม้วนม้วนจวดเลย อืม อ้อมมาฝั่งพี่ไปนี่ แหงหลายหลาย พอดีต้มเลยในบอกเคนข้างใน นี่เอาข้างล่างก็ได้ นะ ใช่เราที่เห็นอยู่นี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 ่ เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้สติ๊กว่านะเพราะมันเป็นทางออกของเรา ออกมาเราค่อยเอา ไป ลุยข้างในกันต่อจ้า มาแล้ว หน่อบักใหญ่เลยหน่อนี่ เอามุดเข้าไป ระวังหัวระวังตา แต่งเลยจ้าหน่อบักใหญ่เลย มือนี้น้ำขึ้นสูงสูง คือสิขามมาได้มือนี้ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อก่อนฝนแห้งเนาะมันละอั่งขึ้นมา นี่มาคิด แหนงอันนึงเสียมซับเอาเลย จ้ะอันนี้ พอดีต้มจิ้มแจ่วเลยแหนงรุ่นนี้ ไปลุยกันต่อจ้า แยกย้ายกันหาจ้ะสติ๊กมาเจอแหนงนี่ สูงละหักรถ อืม ไปให้บอกเคนแต่งแบบนี้ มีหน่อน้อยบ่ บ่มี เจอหน่อปักใหญ่เลย เอาออกไหนไหนเนาะ หน่อไม้ก็เริ่มอยากสูงแล้วจ้ะบ่ค่อยอยากเห็นหน่อต่ำแล้ว หน่อเหี่ยวก็คือบ่ค่อยเห็น เขาเข้ามาสีแดงเฉยเลย อืมกับหน่อที่สาวติ๊กได้เมื่อกี้นี้ แต่งเลยจ้า ยากจักหน่อย อืมลงแล้วลงแล้ว มีหน่อเตี้ยหน่อต่ำนำจ้ะหน่อสั้น เสียมคมคัก ขอไร้รัวๆให้เสียมจ้า พี่น้องเห็นบ่ผู้หน่องามงาม ลายทำท่าอยู่ มีหลายสีขนาดเลย ตักออกมา ต้นเดียวกันบางทีก็เจอเป็นลายลายที่ก็เป็นแดงๆจ้ะ โอ้คักขนาดเลยหน่อไม้นี่ก็เนาะ เอาแต่งดูเบาเค้น อ่อนๆเอาเลยเด้อไปต้ม เสียมกับคมคัก โอ้หน่อพอดีแกงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้างบนก็มีแหนงเด้อ เอาหัก สองหน่อสับลาบ อืมหน่อลายทำท่ายเลย จวด พี่น้องจ๊ะหน่อนี้บักใหญ่เลย หน่อหนึ่งเด้อถูก หน่อสั้นกว่านี้จักหน่อย มีแหนงพร้อมเดี๋ยวสติ๊กฮักเอง ต้นนานี่ จ้ะ มาลุย กะสิ เขาฮักยากเนี่ยจักหน่อยจ้ะมันมีหาม โอ้ฮักตรงไหนแบบนี้ อ่าหักได้แต่ปลายซับ นี่เนาะแหนงนี่ อ่ะบอกเคนแต่ง ส่งหาต่อจ้ะบัดนี้ มาเอาอีกหน่อนึงทางพี่โอ้นี่โอ้เขาเอาแล้วหน่อ ดีใจบักแหงนึง <laughs> มา แล้วก็ออกไปทางเดิม นู่น เขี่ยวออกมาแบบนี้ พี่น้องจ๋า น้ำขึ้น เต็มเลยพู อยู่นี่ก็ปิ้งหลายเด้อเพิ่นว่า อย่าลงลึกแหง ไม่งั้นจะโดนลุม โอ้บ่มีแถวนี้ เจอแหนง หน่อน้อยบ่แม่นแหนง พอดีพอดีแซ่บ มีอีกไหมมีอีกไหม พาพี่น้องหักตุ๊บ นี่ รุ่นนำเผื่อสิหักได้ มีจักหน่อบ่ มีแหนงบ่ เจออีกแล้วแยกกันหากันกับเบาเคนด้วยจ้ะ ติ๊กมาหักมุมนี้ เบาเคนอยู่ข้างหลังทางผู หน่อมันเริ่มสูงไปแล้วข้างในพู มุดมุดน้ำได้บ่ เห็นแต่มือ ขาหักรัวๆจ้า เลาะตามริมห้วยจ้ะ น้ำก็จะขึ้นมาจักน้อย หน่อลายๆนี่สติ๊กเห็นอีกหน่อนึง พาพี่น้องมาฮักก่อน นี่ หน่อบักใหญ่เลยเมื่อก่อนท่านยังไปสุ่มพุ่นได้มือนี่ไปบ่ได้ละ สอดมือเข้าไปก่อนโอ้โอ้กล้องตำ หนาม ฟังทั้งเสียงซับ ฟังทั้งเสียงฮักมือนี่ นี่จ้ะอ่ะเอาไปแต่งแผนกมีเสียม มีหน่อเดียวนี่บ่เบิดกอนี่ โอ้นี่เด้นี่เด้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ให้บอกเคนเอาเสียม ซับเอานี่จ้ะหน่อสมๆพันดิ อ่ะเข้าไป โอ้ แล้วก็แหนงนำผู้ซับลาบอยู่ผู้ ทางนี้เหมือนร่องรอยเหมือนเมื่อวานฝนตกบ่บอกเคน
ตก
เนาะ
วัน
อยู่ทางเฮาบ่ตกเด้เนาะ
เห็นน้ำเต็มเบิด
บ้านทุกโพบ่ตกแต่นี่บ้านท่าเรือ ตกจ้ะเพราะเบิ่งจากนี่ นี่มันเปียก เออแม่แถวนี้ฝนตกจ้ะ เจอแหนง โอ้เข้าไปข้างในพู โอ้ยโอเคเราเสียมไปนำเด้อบัดเลยเอาวางไว้ก่อนนะไม่ค่ะ พอมันเข้าไปในน้ำพู ต้นผู้ไล่หลายเหลืองเต็มต้นเลย เอาแหนงนี่ก่อน บางหน่อเอาง่ายง่าย บางหน่อเอาง่ายง่าย แล้วแต่สถานการณ์ แป้งแบบนี้ โอเค เจอหน่อเหี่ยว คือหน่อสีส้มๆ หอมหอมจะหน่อนี่ หน่อแบบนี้ จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ ก่อนหน้าก็ได้หน่อนึ่งแล้วจ้ะตกลงไปในน้ำผมสติ๊กเอาไม้เขี่ยมา นี่ มีสองหน่อคู่กัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังถึงอยู่
โอ้อีกนิดนึง นิดนึง มาใกล้ๆดู ยุงยุงยุง นี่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 มันกัดอยู่นี่ อือ ตัวตบคนก็ได้
ยุงหลาย สองหน่อ
อ้างพี่น้องดูคุณวอ ดาบคู่ มันอยู่ในกลางน้ำ
หน่อเหี่ยว
นี่แหนงนึง ก็เอาไปแต่ง มือนี้นานๆเจอหน่อแบบนี้เนาะบอกเคนเนาะ
แม่น
ส่วนมากที่เจอแต่แหนงจ้ะ ได้แหนงเฮ็ดแหนงแห้งแซ่บ จ้ะ ก่อนหน้าเทกระเป้นึงละ ในกระเป้ที่สอง ก็จะพากันหาเลาะออกไปเรื่อยๆจ้ะบัดนี้ฮะ พี่น้องจ๋าเห็นบ่ สับลาบอยู่ฟู มีแต่หน่อใหญ่ๆ สับยากจักหน่อย เขียวมาแบบนี้ พากันขนออกมาเรียบร้อยแล้วจ้า ครึ่งกระสอบมือนี่
ผลงาน ครึ่งกระสอบหน่อเหี่ยว
นี่ดิ หน่องามๆแหนงนำส่วนมากจะได้เป็นแหนง แล้วก็แต่งออกมาแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมันระเบิงได้
แน่น คือเขาย่างออกไปพูดอีกครับ
จ้าพวกทางเมื่อเฮา
ทางเมือเฮา ก็สิพากันเมื่อแล้วครับปวดแข้ว เว้าหน่อยปวดแข้วเด้อมื้อนี้ อันนี้ก็สิแบกออกไปพูดนี่ครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า